สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูก็จะมา
นี่หนูจะ มา กินส้ม
รีวิวกินส้มตำให้ดูกันนะคะ
ตำนะ คะ
เริ่มมากินกันเลยค่ะ
เปล่า
เผ็ดปะ
ไม่
แต่กลัว เดี๋ยวนะ เราก็จะมาใส่อันนี้กันนะ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
ผักกาด
เรียกว่าผักกาดเหรอว้าย ใส่มาม่า ใส่ส้มตำ
อุ๊ยเยอะเกิน
ลงไป ว้าย
แม่ ทำตัวให้ดีๆ
มากินกันเลยค่ะ
กินต่อ
อร่อยไหม ลูกกินผักกาดด้วยอ่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อร่อยไหม บอกทุกคนดีว่าอร่อยไหม บอก
อร่อยมากเลยค่ะ
น้องบอกว่าอร่อยมากเลย อย่าเดี๋ยวมันหก
มันไม่หกหรอก
หมอกินน้ำเลย น้องโชว์ให้ดูเลยนะคะ กินกันเลย เรามากินกัน อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเนาะ กินผักกาดให้เยอะๆด้วยนะ จะได้แข็งแรงเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
ทำไมไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่รู้
อยากกินผักกาดเยอะๆมาก บ้างเลยนะ จะได้แข็งแรงเข้าใจไหม
แข็งแรงมากเลย
เมื่อกี้นี้อร่อยมากไหม
อร่อยมากเลย
โอเค เดี๋ยวพี่จะกินผักกาดแล้วก็เส้นมาม่าด้วยนะ พี่จะไม่ใช้ส้อมแล้ว ใช้มือบ้าง โอ้ย จะตีมือพี่ทำไม
เหรอน่ะ ฮะ